สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Island กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นดูรอยยิ้มผมสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคือการอัปเดตนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย Roblox Island วันนี้อัปเดตแล้วนะครับ Anniversary ครบรอบ สอง ปี Roblox Island นะครับ สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับผม วันนี้จะมีอะไรอัปเดตกันบ้างไปดูกันเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเคนะครับ อัปเดตแรกก็คือคนที่ไม่เคยมาบ้านเรานะครับ อย่างทาริยาเนี่ย เขาจะมาบ้านเรานะครับลองคุยกับเขาดูนะ ว่าเขาจะพูดอะไรกับเราบ้างครับ นี่ นี่เป็น anniversary นะครับ anniversary week นะครับ สัปดาห์แห่งการครบรอบนะครับ สอง ปีของ island นะครับ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย มันเท่มากนะครับผมนี่เขาจะเอาเค้กมาให้นะครับ เค้กสเปเต้เลยแหละเค้กนี้นะครับ นี่คือเค้กสองปีนั่นเองนะฮะนี่เห็นไหมเค้กครบรอบสองปีนะครับ แล้วก็เทริยาจะหายไปเลยนะครับเค้กครบรอบสองปีอันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถรับได้ภายในอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ยังไม่ค่อยเข้ามาเล่นนะครับ อย่าลืมชวนเขานะครับ เข้ามาเล่นด้วยแล้วกันนะครับ นี่นี่เห็นปะเออ นี่นะครับ เค้กครบรอบสองปีนะครับ นี่คืออัปเดตแรกที่มาในวันนี้เลยนะ สุดยอดจริงฮะ โอเคนะครับ อัปเดตต่อมาครับผมนี่จะเห็นว่าตอนนี้ผมออกมาจากเกาะนะครับ มาที่หมู่บ้านนี่เป็นไง หมู่บ้านเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่โห โอเคนะครับ เราจะต้องมาทำความรู้จักกันใหม่เลยนะครับสำหรับหมู่บ้านนะ นี่นะครับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เมโลดี้กับ เอ็น พี ซี ทำเอ่อดอกไม้นะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดินมาก็จะเป็นนี่ครับ ฉลอง Anniversary นะครับ สองปี เออ สวยงามนะครับ คนนี้เป็นเบเกอร์นะครับ เบเกอร์มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ดูดีว่าเขามีเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเคนะครับ เบเกอร์ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไหนดูดิ ฝั่งนี้เป็นตัวอะไร อ๋อ จะเปลี่ยน เอ็น พี ซี ขายต้นไม้กับขายนี่มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ มีอะไรน่าสนใจไหม ไม่มีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับ นี่แต่ว่าเปลี่ยนจากที่อยู่ด้านขวานะครับ เขาจะมาอยู่ฝั่งซ้ายแทนนะครับ แล้วก็คุณโดมนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เราไม่ต้องวิ่งลึกไปแล้วนะครับ อ่ะ เนี่ยจากจากทางเข้านะครับ เดินตรงมาฝั่งนี้ก็เจอเลยนะครับ นี่ แล้วคนนี้ก็จะเป็นคนขายโทเทมนะครับ โอเค โทเทมนะ อ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแค่จุดที่ยืนของเขานะ เดินตรงมาเรื่อยๆจะเป็นอะไรครับ โอเคอ๋อนี่ครับ ด้านหลังนี้เป็นจุดที่เราจะมาประมูลนะครับ นี่ประมูลรูปปั้นนะครับนี่นะ ประมูลรูปปั้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นอะไรเอ่ย นี่วิ่งตรงไปเป็นอะไรครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคือจุดอะไรนะ อ๋อนี่เป็นจุดถ้ำที่เอาไว้ฟาร์มของนี่ไง ฟาร์มพวกหินพวกอะไรอยู่ในถ้ำครับ เออสวยนะ เออทำดีครับมีแบบทางแบบเหมือนกับเป็นเหมืองนะ เฮ้ยเออแล้วแบบจุดฟาร์มแบบกว้างเลยครับนี่ เออโหเท่นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาวิ่งเล่นกันดูนะ เฮ้ยกว้างเหมือนกันนะครับเนี่ย เจ๋ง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 ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับแล้วจากประตูวาร์ปนะครับที่เราออกมาจากบ้านนะครับตรงมาด้านนี้เนี่ยเราจะเห็นอะไรแปลกๆกันไหมครับ มีที่ teleport กลับบ้านด้วยครับนี่ เราไม่ต้องแบบเราไม่ต้องเดินเข้าประตูวาร์ปเราก็ teleport ได้นะครับกลับบ้านนะ นี่แหละครับเดินมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเจอคุณคนขายน้ำมันนะครับอยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็คนขายบล็อกอยู่ไหน คนนี้แจ็คนะครับ mechanic นะ mechanic นี้ก็คือคนที่ขายไอ้เนี่ยครับ จุดวาร์ปนะครับอ่ะ ไม่จุดวาร์ปนะจุด spawn block นะครับ คนนี้คนขายบล็อกมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โอเค นะครับจะได้รู้นะ เออเป็นจุดใหม่หมดเลยนะครับนี่นะ โอเคได้อันนี้ด้านหลังของที่ขาย ก็จะมีอ๋อ เอ็น พี ซี อยู่นี่นะครับ นี่เป็น เอ็น พี ซี ตกปลาโอ้ปลาเยอะขึ้นนะ ปลาเยอะขึ้นนะครับดูดิโห ปลาโคตรเยอะอะปลาเพียบเลย นะครับก็มาตกปลากันได้นะครับ <laughs> ไอปลาที่ขายแพงๆตอนนี้จะผมว่าน่าจะล้นตลาดแล้วนะ เดินมาอีกนิดนึงนะครับก็เจอ เอ็น พี ซี Pirate นะครับโอเค นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ โอเคครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาที่เกาะของผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหับนะครับใครที่อยากจะลองไปเดินดูนะครับก็ลองไปเดินดูแล้วกันนะครับตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยดีเหมือนกันนะครับลองไปเดินให้คุ้นตากันหน่อยแล้วกันนะครับมาถึงอัปเดตต่อไปกันเลยนะครับอัปเดตต่อไปนั้นก็คือเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับ Workbench นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองมาดู Workbench เออผมมี tier สองหรือเปล่านะ อ่ะเรามาดู Workbench กันนะครับผมอ่ะกด F เข้าไปครับนี่เราจะเห็นครับ ปุ่มอัปเกรดมาใหม่แล้วเนี่ยเห็นป่ะครับ นี่จะมีปุ่มอัปเกรดมาใหม่แล้วนะครับเขาเพิ่มมานะครับจากตอนตอนตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มอัปเกรดนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนปุ่มอัปเกรดมาอยู่ตรงนี้นะเราสามารถที่จะกดปุ่มอัปเกรดได้จากที่นี่เลยนะครับนี่แล้วก็ ที่เพิ่มมาอีกก็คือปุ่ม Search นะครับนี่เราสามารถ search หา item ได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะไม่มีการ search หา item พวกนี้นะครับก็ไม่สามารถ search ได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยสามารถ search เลือกในการหา item ที่จะ craft ได้แล้วนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของของการทำการเปลี่ยนแปลงรอบนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะใส่ number นี่นะครับเราสามารถที่จะใส่ number ได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะ ลองให้ดูสมมุติว่าผมจะ craft อ่า อ่า plank แล้วกันนะครับสมมติว่าผมจะ craft plank นะ ผมสามารถใส่ number ได้แล้วเนี่ยมันจะ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันเพิ่ม option นะครับในการใส่ number มาแล้วนะ อ่าผมจะใส่ number สัก เก้าสิบห้า สมมุตินะ นี่ครับมันเพิ่ม option มาแล้วนะปกติเนี่ยมันจะได้แค่แบบ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพื่อนๆมากดที่ตรงนี้ครับสามารถที่จะ ใส่ number ได้แล้วนะ เออมันสบายสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับโต๊ะ craft อันนี้นะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งผมว่าผมผมชอบนะครับ เออเออนะครับนี่ โอเคนะครับแล้วก็ในโต๊ะ craft นะครับโต๊ะ craft tier นี้เนี่ย มันก็ยังมีนี่ครับเพิ่มเติมขึ้นมาครับ recommend นะครับ recommended นะครับ เออแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเพิ่มมาทีหลังนะเขาเขาบอกว่า เออมันจะเป็นแบบ เออของของที่สมควรจะ craft อันต่อไปเลย the next item อะไรเงี้ยนะครับ เออเขามีปุ่ม recommend แล้วนะครับเออแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะใส่อะไรมาบ้างนะครับแต่เขาบอกว่าจะใส่มาภายในอาทิตย์นี้นะ recommend นะครับ ดูซิว่า recommend เนี่ยมันมีไหมมันไม่มีนะ นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแถบใหม่นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับแถบ recommend นะครับแถบแนะนำ item นั่นเองนะโอเคนะครับแล้วก็มาดูอีกหนึ่งชิ้นนี่น่า craft มากเลยครับนี่ครับ ผม craft ได้ด้วยเหรอเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ teleport นี่ นี่ครับอันนี้ครับ teleport pad นะครับโอ้โห เอ่อใช้ iron ยี่สิบนะครับ steel ingot สิบนะครับแล้วก็ aquamarine shard เองนะครับแค่ aquamarine shard เองนะอ่ะ ผมจะ craft มาสักสองอันแล้วกันนะครับ craft มาเลยโอเค ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วนี่ teleport pad นะครับผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะสองอันเลยปุ๊บ ทีนี้นะครับไอ้ teleport pad นี่มันคืออะไรมันคือจุด warp ที่เมื่อกี้ผมเห็นใน hub นะครับ นี่ครับถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ย เนี่ยมันจะ empty อยู่นะครับมันจะว่างเปล่าอยู่นะเราไม่สามารถ warp ไปไหนได้นะครับนี่ ทำยังไงให้เราได้ warp ไปที่อื่นบ้างนะครับอันนี้เป็นข่าวดีเลยนะครับของคนที่ไม่มีประตู warp แบบไปไหนตอนไหนเหมือนผมนะครับอ่ะเรามาที่โต๊ะ warp โต๊ะ warp ตุ้ยโต๊ะ craft นะครับเรามาที่โต๊ะ craft ได้เลยครับมันจะมี orb อยู่นะครับนี่นี่ orb orb อยู่ด้านล่างนี่ครับ orb slime land ครับนี่ Off Slime Island เนี่ยมันจะใช้ บล็อกกระจกนะครับสิบอันนะครับ bamboo สิบอันนะครับ green slime ball แล้วก็ blue slime ball นะครับ green slime ball เนี่ยใช้ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ blue slime ball ใช้แค่หนึ่งครับอ่ะ ผม craft มาเลยหนึ่งอัน นี่เรียบร้อยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเกาะเรานะครับ เกาะเกาะตัวเราเองนะครับ เออถ้าจะ warp กลับเกาะตัวเราเองเนี่ยมี teleport ให้ด้วยนะครับ ไอ้ warp กลับเกาะเนี่ยมันจะต้องใช้พิซซ่าครับ ซึ่งผมไม่มีพิซซ่านะครับ เดี๋ยวไป craft มาแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นที่จุด craft ไอ้จุด warp ไป hub นะครับ นี่เราสามารถที่จะเอาประตู warp ไป hub เนี่ย เป็นจุด teleport แทนได้แล้วนะครับ เราจะ teleport วางที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ craft มาหนึ่งอันแล้วกันนะครับ ใช้ บล็อกกระจกนะครับ อ่าสิบอันนะครับ ไม้สิบห้านะครับ coal สิบห้า แล้วก็ iron สิบครับ craft มาเลย โอเค ต่อไปนะครับ เป็นเกาะ Pirate นะครับ เกาะ Pirate ใช้ กระจกสิบอันนะครับ กีวียี่สิบอันนะครับ แล้วก็ กระดูกนะครับสิบอันนะครับ ที่ได้จากไอเกาะ island นั่นเองเนี่ยครับ เกาะ Pirate นั่นเองนะครับ อะครับมาหนึ่งอัน โอเค ต่อไปเกาะเมเปิลนะครับ นี่ก็จะมี maple syrup bottle นะครับ ก็คือ ไอขวดที่ได้จาก ที่ได้จากไอต้นเมเปิลนั่นเองนะครับ แล้วก็ราสเบอร์รี่ยี่สิบอันนะครับ แล้วก็ glass block สิบอันนะครับ craft มาเลย ต่อมาก็เป็นนี่ครับ Spirit Island ครับ อันนี้ผมชอบมากเลย นี่ Spirit Crystal นะครับ นี่ Glass Block นะครับ craft มาเลยครับ นี่ต่อไปเป็น Buffagor นะครับ Buffagor ก็จะมี Electrite นะครับ ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็ กระจก สิบ อันนะครับ แล้วก็บล็อก slate นะครับ สิบห้า อันนะครับ แล้วก็บล็อก marble นะครับ ก็คือหินอ่อน สิบห้า อันนะครับ craft มาเลยครับ Wizard Island นี่ผมขาดอะไรอ่ะ ขาด red mushroom เหรอ โอเค เดี๋ยวผมไปหยิบมาครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค Buffagor Island เอ้ย นี่ Diamond Island อ่ะ Buffagor Island ก่อนก็ได้ครับ Buffagor Island ผม craft ไปแล้วใช่ไหม Diamond นะครับ Diamond Mine นะครับ นี่ เราก็สามารถไปได้นะครับ โดยใช้ diamond สามสิบ แล้วก็ใช้กระจก สิบ นะครับ craft มาเลย Wizard Island นะครับ นี่ใช้กระจก สิบ แล้วก็ใช้ไอเนี่ยขวดเปล่านะครับ สิบห้า red mushroom สิบ นะครับ แล้วก็ไอ้ดอกไม้ที่มันเกิดที่เกาะนั้นนะครับ เอ่อห้าอันนะครับ ผมมี ยี่สิบสอง อันนะครับ มาได้เหมือนกันนะครับ อันต่อไปก็เป็นนี่ครับ ไอเกาะทะเลทรายนะครับ ใช้บล็อกกระจกสิบอันนะครับแล้วก็ใช้ไอ สีทองครับที่ที่ drop จากไอตัวแมงป่องทองนะครับ ห้าอันนะครับแล้วก็ ไอหนังหนังที่ drop จากไอตัว ruby ครับตัว ruby แมงป่องนะสองอันนะครับนี่นี่นี่ craft มาเลยครับ สุดท้ายครับ Underworld ครับ ใช้โอปอยี่สิบอันนะครับแล้วก็ไอปลาปลาที่ drop จากไข่มังกรครับหรือว่าตกปลาได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ไอนี่ครับบล็อกแก้วสิบอันครับ อ่า craft มาเลยครับนี่ ทีนี้ผมมีครบทุกอันและเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ ให้ดูทีละอันแล้วกันนะครับนี่เริ่มจาก slime island ก่อนนี่ครับ แล้วก็ เป็น slime แล้วก็ต้องเป็นบัฟฟกอร์ครับบัฟฟกอร์แล้วก็ต้องเป็น wizard นี่ครับ wizard แล้วก็เป็น เอ่อนี่ครับ desert นะครับทะเลทรายนะ ทะเลทรายเสร็จก็ต้องเป็น Underworld นี่ครับ มันจะเป็นจุด warp โคตรเท่เลยเห็นปะ เท่กว่าตู้ประตู warp ที่ไปซื้อมาแพงๆนะพอเราเดินเข้าไปครับนี่มันจะมีให้ warp เห็นปะครับ นี่ครับมันจะขึ้นรูปมาเลยนะเราสามารถ warp ไปที่ไหนก็ได้ อ่าผมยกตัวอย่างเช่นผมจะไป Underworld แล้วกันนะครับผม warp ไปเลยฟึบ โอเคนะครับเราก็จะมาโผล่ที่นี่เลยนะครับผม Underworld เลยนะครับโดยวิธีการกลับบ้านเราก็จะกดกับ Teleport Home ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเดินมาที่นี่ก็ได้นะครับเนี่ยครับมันจะมี My Island อยู่เห็นป่ะครับ เออเรากดได้เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ โอเคครับผมกลับมาที่บ้านแล้วนะครับจะสังเกตว่า ประตู Portal ของผมเนี่ยครับที่ Teleport ของผมเนี่ย มันก็ไม่มีอันไหนหายไปนะครับแสดงว่ามันใช้ได้ตลอดกาลเลยนะครับ เฮ้ยสุดยอดมากนะครับอีกอันนึงเราก็ต้องใส่ด้วยนะ ผมก็จะใส่เป็น Hub Island ครับนี่ก็คือเกาะ hub นะครับเวลาไปเที่ยวที่จะไปขายของอะไรเนี้ยก็สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Pirate นะครับนี่ไปหาพวก Obsidian อะไรครับก็ไปหาได้ที่นี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Spirit Island นะครับเวลาที่เราจะ ไปหาจับวิญญาณนะครับก็อันนี้นะไปทำ quest วิญญาณได้นะครับ แล้วก็เกาะเมเปิลนะครับไปตีบอสกวางได้นะครับ อันนี้ก็เอาไปขุดเหล็กนะครับ <laughs> ไอ้ขุดขุดเพชรนะครับนี่ทั้งหมดสิบอันโคตรเท่เลยเห็นปะ เออเราก็สามารถไปได้นะครับนี่เห็นปะ โอ้โหไปตีบอสกอได้เลยนะครับแบบ warp ไปเลยนะ เฮ้ยเท่ เจ๋งนะครับโคตรเจ๋งเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ในโต๊ะเฟอร์นิเจอร์นะครับอ่าเพื่อนๆลองพิมพ์คำว่า stand ดูนะครับอ่า นี่นะครับ นี่ orb stand นะครับ เราสามารถ craft ได้นะครับ อันนี้เป็น item ใหม่นะครับ ใช้เหล็ก ห้า อันนะครับ แล้วก็ใช้ steel ingot ห้า อันนะครับ แล้วก็ aquamarine shard ครับ ห้า อัน craft มาเลยครับผมนี่ craft เสร็จก็สามารถที่จะเอามาวางได้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะวางโชว์ วางเสร็จปุ๊บนะครับ เราเอาลูกแก้วมาสักลูกหนึ่งอ่ะสมมุติว่านี้นะครับ อ่า แล้วก็วางโชว์แบบนี้เลย อย่างเท่ครับ นี่เราเอาไปวางโชว์ที่บ้านได้นะครับ นี่ครับ จุดวางโชว์ โอ้โห เท่จริงๆนะครับ เฟอร์นิเจอร์ของเราแบบนี้อ่ะฮะ โอ้โห มัน work นะครับผมว่าเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้นะครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีนะครับ ยังไม่ได้มีประตูวาร์ปแบบนั้นนะ ประตูวาร์ปแบบนั้นค่อนข้างแพงนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันแบบทำได้แบบค่อนข้างดีนะครับ อัปเดตคราวนี้มาคุ้มค่าจริงๆนะครับ สำหรับคนที่รอคอยการ craft ประตูอยู่นะครับ อันนี้คงจะไม่ร้องแล้วนะ ไม่ร้องนะครับ ได้แล้วนะครับ ประตูสมหวังแล้วนะฮะอ่ะสำหรับของ craft นะครับ aquamarine shard นะครับ ก็สามารถไปหาได้ใต้น้ำเลยนะครับ มันเป็นแร่ที่อยู่ใต้น้ำนะครับ หรือว่าใครที่มีนี่ครับ นี่เป็น totem aquamarine นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อมานะครับ แล้วก็มาขุดเล่นที่บ้านได้นะครับ นี่นะ aquamarine shard หาง่ายนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ การทำประตูอันนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับสำหรับประตู teleport นะครับ โอ้โห เป็นอัปเดตที่สุดยอดจริงนะครับ แล้วก็แก้ bug หลาย ๆ อย่างของเกมนี้อีกมากมายด้วยนะครับสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมอัดตอนกลางคืนดึกมากนะครับ แล้วตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วด้วยนะครับ อาจจะพูดจาไม่รู้เรื่องกันไปสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงครับกับการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผมเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปเกมใหม่ หรือว่าคลิปใหม่ๆของเกมนี้นะครับ ในคลิปหน้าๆนะครับผมนะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆทุกคน